ผู้เล่นทั้งสองทีมครับ กำลังเดินลงสู่สนามนะครับ ฝั่งของเมืองทองอยู่ในชุดเสื้อแดงดำนะครับขณะที่ทางฝั่งของ BU หรือแบงค็อกนั้นก็อยู่ในชุดขาว
มาดู line up นะครับของทั้ง 2 ทีมนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าถิ่นนะครับเมืองทองยูไนเต็ดมาในระบบ 4-3-3 นะครับก็ผู้รักษาประตูนะครับอาร์มินเกรมนะครับส่วนคู่กองหลังนะครับเนลสันออจีนะครับจับคู่กับสเตฟานซอนคอฟแบ็กซ้ายเป็นไมเคิลเคมเทอร์นะครับฝั่งขวาเป็นทางด้านของทิสตองโดด้านกลางนะครับจอห์นแพทริกสเตลฝั่งผู้มาเยือนนะครับแบงคอกยูไนเต็ดนะครับมาในระบบ 4-3-3 เหมือนกันเลยนะครับผู้รักษาประตูยังคงเป็นทางด้านของปฏิวัติคำไหมกองหลัง2คนนะครับเอเวอร์ตันกอนคาเวสจับคู่กับฟิลิปไมอาร์แบ็กซ้ายเป็นปราตมาอาฮานะครับแบ็กขวาเป็นนิติพงษ์เสลานนท์
เกมเริ่มครับ คืนกลับไปให้กับผู้รักษาประตูเลยครับอามินเกรม จักรพันธ์เปิดโด่งเข้าไปจับบอลได้นิติพงษ์ซัดลูกนี้โอ้โห 1-0 แต่ว่าล้ำหน้าครับ
โอ้เกือบครับนี่ครับจังหวะที่ จักรพันธ์เนี่ยเปิดบอลมาครับโอ้โหตรงนี้นี่แล้วดูครับ จับบอล แรกดีนะครับแล้วก็ยิงด้วยซ้ายครับของนิติพงษ์เสรานนท์นะครับแต่ว่าถูกพุ่งกับเส้นยกธงให้เป็นจังหวะล้ำหน้าครับ
ก็ต้องมารีเช็คอ้าวไม่ได้ครับล้ำหน้าไปนะครับกรวิทย์ลากมาเปิดลูกนี้เข้ามาแล้วยิงโอ้โหไปติดบล็อก ไปติดเซฟครับจังหวะยิงลูกนี้ของตุราน
นี่ครับต้องชมตั้งแต่เมลวินนะครับที่ไหลมาแล้วดูครับโอ้โหการแทงบอลช็อตนี้ครับแล้วดูครับหลุดขึ้นมาเลยครับกรวิทยาสาเลือกที่จะเปิดด้วยซ้ายจังหวะเดียวครับและดูครับโอ้โหจุดนัดพบครับเคนันตูราเนี่ยยิงลูกนี้ครับแต่ว่าก็ยังไม่ผ่านมือของปฏิวัติคำใหม่ครับถือว่าจังหวะนี้นี่ได้เซฟเลยครับทางปฏิวัติ
คุมลูกนี้โอ้โหลึกมาโหม่งโดยเอเวอร์ตันโอ้โหบินปัดได้ครับอามินเกรม
พอทุ่มแล้วบอลมันพุ่งมาเข้าศีรษะพอดีครับแล้วดูครับเอเวอร์ตันโอ้โหจังหวะนี้ต้องชมครับอาร์มินเกรมครับที่ยังปัดมือเดียวครับ
พาขึ้นมานิติพงษ์แทงต่อให้ปกเกล้าปกเกล้าต่อไปที่ธีรศิลป์แดงดาลูกนี้ซัดมาเรียบร้อยเลยครับแต่ล้ำหน้าอีกครับ โอ้โห
เนี่ยจังหวะที่ปกเกล้านะครับ
แต่ละ
ที่ไหลมาครับแล้วดูธีรศิลป์ยิงครับคือยิงลอดตัวทางด้านของอาร์มินเกรมเข้าไปตรงตาข่ายนะครับ
อ้าวครับไม่ได้ครับ ล้ำหน้าไปนะครับธีรศิลป์
นั่นแหละครับก็ยืนยันครับเส้นแดงนะครับเป็นเส้นล้ำหน้าของฝั่งเกมบุกนะครับ
เอาละครับลูกนี้หลุดมาปุรเชษฐ์เข้าขวายิงฉลับแล้วก็ซ้ำอีกทีโดยเมวินแต่โดนบล็อกไว้ครับโดยเอเวอร์ตัน
โอ้จังหวะขึ้นมานะครับของสเตานะครับแล้วดูครับดีดไปครับบอลเลยไปถึงปุรเชษฐ์ด้วยครับและยิงด้วยขวาติดเซฟด้วยเท้าของปฏิวัติแต่ว่าจังหวะนี้ครับโอ้โหเมลวิน ลอบเลนเส้นนะครับกำลังจะยิงอยู่แล้วครับแต่ว่าเอเวอร์ตันกอนคาเวสครับ สไลด์มาขวางบล็อกบอลออกไปได้ครับเกือบไปครับทาง
และผู้ตัดสินกระเป๋าลูกหวีดหมดครึ่งเวลาแรกนะครับเมืองทองยูไนเต็ดกับแบงค็อกยูไนเต็ดยังเสมอกันอยู่นะครับ0-0เอาครับขอกันสั้นๆมา ปกเกล้าให้นิติพงศ์ เอาครับหยอดออกไปทางด้านซ้ายกับเซยะคุโนริแตะเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วซัดลูกนี้โอ้โห เล็งไปที่เสาแรกแต่ว่าไม่ตรงขอบครับ
ดูครับเปิดได้ดีครับปาตมาอาหารครับแล้วดูครับหลุดขึ้นมาครับจับบอลแรกดีครับ และยิงลูกนี้โอ้โห คือจังหวะนี้ก็กะจะยิงให้มันเสียบเสาแรกนะครับแต่ว่าบอลนี่อาจจะโดนตำแหน่งไม่ดีเท่าไหร่ครับบอลก็เลยไปเข้าข้างตะข่ายแทนครับ
บอลเปิดเข้ามาทูรานมงโอ้โหโดนปัดได้เอาครับยังได้อยู่เมวินบนเมวิน
นี่ครับจังหวะเปิดมาครับโอ้โหแล้วดูครับตรงนั้นนี่เลย ตัวของเอเวอร์ตันมาเข้าทางเคนันตูรานครับได้โหม่งตรงนั้นครับแต่ว่าบอลนี่ก็ไม่ได้หนีตัวปฏิวัติมากครับปฏิวัติก็ ปัดทิ้งด้วยมือเดียวครับมือขวานะครับ
ค่อยๆจี้เข้าไปเมวินเข้าขวาขวาแล้วล็อกแล้วจะไถเข้าไปแล้วซัดลูกนี้โอ้โหชนคานโอ้โหยังไม่ได้ครับเมืองทอง
ดูดิครับโอ้โหยิงเต็มข้อด้วยขวาครับ เกือบเข้าสามเหลี่ยมด้วยครับตรงนั้น เนี่ยเบียดทางด้านนิติพงษ์ไปแล้วครับแล้วดูครับจังหวะยิงครับ
จตุพัฒน์มาสเตราเข้าขวาลองยิงลูกนี้โอ้โห ยังสวยครับ1-0ครับจอห์นแพทริกสเตราทำประตูให้กับเมืองทองขึ้นนำนะครับ
นาทีที่57ของเกมนะครับเมืองทองยูไนเต็ดได้ประตูขึ้นนำจนได้นะครับแฟนบอลเจ้าถิ่นกีเลนพยองได้เฮแล้วครับ ดูครับจังหวะที่จับบอลได้ครับและเห็นแล้วครับพอไม่มีนักเตะแบงคอกวิ่งเข้ามานะครับก็ลองสับไกลยิงซะหน่อยครับ นี่ครับมุมนี้จะเห็นชัดครับ วิถีบอลเนี่ย ผ่านมือทางปฏิวัติคำใหม่เข้าไปอย่างสวยงามเลยครับ สวยจริงๆครับจังหวะนี้ครับมาแล้วครับเมืองทองครับนำแบงคอกยูไนเต็ดแล้วครับ1-0
ลูกนี้จะมีเช็คอะไรเดี๋ยวต้องดูครับ
ว่าจะ เช็คจังหวะที่ มือเนี่ย ไป ดึงทางลุ่งรัตน์นะครับมือของไมเคิลเคมเทอร์นะครับ
ดูว่าจะมีน้ำหนักพอหรือเปล่านะครับ
เนี่ย ให้ดูว่าไปกอดทางด้านของลุ่งรัตน์หรือเปล่านะครับ
ครับ ผู้ตัดสินก็ต้องเช็คดูแล้วครับอยู่ที่ดุลพินิจว่าจะมีน้ำหนักพอหรือเปล่า กำลังสื่อสารกับห้อง VAR ครับผู้ตัดสินสงกรานต์บุญมีเกียรติ เอาครับดูแล้ว ตัดสินใจว่าไม่ให้ครับ เมืองทองไม่ได้ประตูนะครับ โอ้ ผู้ตัดสินมองว่ามันเป็นจังหวะการทำฟาวล์กันก่อนนะครับสตาร์ยังไปเองสตาร์ยังได้อยู่เอาครับสตาร์เปิดลูกนี้เป็นติดบันท้ายสตาร์อีกทีหนึ่ง เลือกใครเลือกไหลมาให้กับเมวินแล้วซัดโอ้โห โอ้โห แตะจังหวะแรกแล้วซัดเร็วเลยนะครับแต่ว่าบอลไม่ตรงกรอบ
โอ้โหถ้า พุ่งตรงกรอบนี่ได้ลุ้นประตูเลยครับนี่ครับจังหวะยิงครับโอ้โหวิถีบอลเนี่ยแรงมากครับแล้วปฏิวัติคำไหมก็ได้แต่ยืนเซฟด้วยสายตาแล้วครับโอ้โหไปดู ไปโดนแฟนบอลข้างหลังด้วยนะครับจังหวะยิงครับคือมันแรงครับ
หนามกระจายเลยครับลูกนี้โอ้โหฟบ โอ้ ทุ่มเข้าไปในกรอบโดนโขกออกมาได้โดยสรวิทย์แต่สวนไม่ได้ครับลูกนี้หยอดมาอีกทีนึงก็แรงออกหลังไปแล้วพุทธศิลป์ก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับกับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดเสมอกันไปนะครับ0-0
ก็แบ่งแต้มกันไปนะครับก็เมืองทองยูไนเต็ดนะครับทำให้เก็บเพิ่มเนี่ยเป็น10คะแนนนะครับแต่ว่าไม่ชนะใครเป็นเกมที่5ติดต่อกันในไทยลีกนะครับก็ยังอยู่อันดับที่7ของตารางนะครับส่วนแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับลงสนาม8นัดนี่มีเพิ่มเป็น17คะแนนนะครับยังรั้งรองจ่าฝูงนะครับโดยตามหลังจ่าฝูงอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่2คะแนนแต่ว่าโปรแกรมเนี่ยแข่งมากกว่าอยู่1นัด